สิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญ คือการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และเน้นดูแลที่คนไม่ใช่ที่โรค เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนเราจึง
เคสนี้เป็นยังไงบ้างนะคะพี่
พี่ได้เข้าไปดูแลเบื้องต้นแล้ว บ้านเขาอยู่ไกลมากเลย
อืม อืม
ลูกสาวเขาเป็นโรคหอบหืดอาการน่าเป็นห่วงมาก
อ๋อลูกของคุณลุงที่เขาวิ่งราวอาหารวิ่งราวยาวันนั้นใช่ไหมคะพี่
เฮ้ยขโมยขโมยขโมย
ยาขยายหลอดลมนะครับ ตัวนี้เป็นจะเป็นพ่นเวลามีอาการหอบฉุกเฉิน
เฮ้ยขโมยยา เขาทำเพื่อลูก ฐานะครอบครัวเขายากจนมากเลย
อ๋อเดี๋ยวเราจะส่งทีมเราเข้าไปดูแลนะคะพี่ หลังนี้เนาะ
นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะบ้านผู้ป่วยอะค่ะหมอ
อืมอยู่ไกลมากเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องรีบส่งทีมงานเข้าไปดูแลนะครับ
ใช่ค่ะทีมงานเราพร้อมเสมอค่ะหมอ
ดีเลยครับ
หมอ หมอด่วนเลยค่ะ ลูกคุณลุงแย่แล้ว
อ้าว จริงเหรอครับเนี่ยงั้นเราต้องรีบไปกันแล้วครับพร้อมนะหมอ
พร้อมค่ะ
พร้อมเสมอค่ะ
ลูกเอ้ย โอ้ลูก
ลูกคุณลุงอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ครับ ขอบคุณคุณหมอมากครับถ้าไม่ได้คุณหมอเนี่ยลูกผมคงแย่มากเลยครับ
ไม่เป็นไรครับคุณลุงพวกเราต้องดูแลทุกคนทุกที่ทุกเวลานะครับผมและทุกอย่างอย่างเท่าเทียมกันเลยนะครับ
ครับ
พวกเราทีมงานหมอสามคนนะครับพร้อมที่จะดูแลเสมอไม่ว่าจะเป็นถิ่นทุรกันดารขนาดไหนขอแค่บอกเรานะครับ
ครับ
อ๋อครับผม เกือบลืมไปเลยครับนี่เลยเป็นหนังสือเตรียมสอบแพทย์นะครับ ฝากบอกน้องด้วยนะครับสู้ๆหมอเป็นกำลังใจให้นะครับ
คุณหมอคะวันนี้พี่มีหมอใหม่มาแนะนำค่ะ